อ้าว จบแค่นี้เหรอ ขอเชิญคุณวิทย์ขึ้นมามอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะเลิศของเราด้วยนะครับ
ยินดีด้วยจ้ะหนู แม่ขอป๋าหอมทีสิจ้ะแม่ซ้ายทีขวาทีโอ้ชื่นใจ คุณคะคุณคะเหรียญนั่นมัน ว้ายตายผิดเหรียญ ยินดีด้วยนะคะแม่ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ มาป๋าให้เหรียญใหม่จ้ะไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ มาส่วนคนสุดท้ายป๋าก็เอาเหรียญมาให้แล้วจ้ะ ขอหอมแก้มต่อด้วยนะจ๊ะซ้ายทีขวาที เอ้าเดี๋ยวลืมคนที่หนึ่งไปขอหอมต่อด้วยจ้ะ โอ้ ชื่นใจ เอาเจ้ามนุษย์ เล่นอะไรอีกเนี่ย นะไม่หยุดอีก เห็นกูเป็นตัวอะไรเนี่ยฮะ เอาเข้าไป เอาเข้าไปเอาเข้าไป
คุณผู้ชมครับ คิดแบบเดียวกับผมไหมครับ อยากจะบอกทุกคนว่า คุณคิดผิด
โอ้ยคิ้วแตกแล้วมั้งเนี่ย แม่งเจ็บโว้ย
ท่านครับท่านครับทำไงดีครับเนี่ยนี่ช่วงเคอร์ฟิวแล้วมันยังไม่ยอมหยุดเล่นเลยครับท่าน เอามันไปเข้าคุก
คนเมาจ้าคนเมาเฮ้ยเดี๋ยวจะเดินข้ามให้ดูเฮ้ยพวกมึงนะอย่าเลื่อนพื้นกันนะเว้ย
ไม่มีใครเลื่อนพื้นหรอกลูกพี่
จะล้มนะ ท่องพุทธังสารนัง คัจฉามิตรแล้วเตรียมตัวใส่เกียร์หมาเฮ้ยพุทธังสารนังคัจฉามิตรไม่มิดแล้ว
อย่าถอยหลังสิลูกพี่ไปข้างหน้าดิ
ตกน้ำแล้ว เอาเฮ้ยรีบไปสักทีสิเว้ย ชักช้าอยู่ทำไมวะเฮ้ย
พี่รอแป๊บสิ
ไปสิ
ผมกำลังดันเข้าไปอยู่
ก็มันเข้าไปได้แล้วอะ
เจ๊ เข้าไปเฮ้ย
นี่อย่าดันสิอย่าดันฉัน
จะได้ปิดประตูได้
เข้าไปอีกไม่ได้แล้วไงแน่ ดันหยุดได้
เจ๊บอกให้เข้าไป แน่เจ๊เอ้ยปิดประตูสิเอ้ย เอ้ยอีกนิดเดียวปิดได้แล้วรออีกข้างนึงพี่รออีกนิดบอกให้เข้าไปบอกให้เข้าไปบอกให้เข้าไปสิเอ้ยไม่เข้าอีกเหรอ เข้าอีก เข้าอีก เข้าอีกสิ
เอาล่ะครับวันนี้ผมมาสอนตกปลาใต้น้ำแข็งนะครับก่อนอื่นเราก็ต้องเจาะรูที่น้ำแข็ง ยินดีต้อนรับสู่การชิงแชมป์งัดข้อ เตรียมตัวไป ชนะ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  อีกไม่นานต่อมาขอบคุณมากเว้ยเฮ้ยเพื่อนโอ้นี่เงินของนายโอ้กล้ามสวย
เฮ้ยขอบ
เฮ้ยทำไรวะบอกแล้วไงว่าห้ามถ่ายอะ
เห็นไหมคะ
ไม่เหลือ เอาละครับท่านผู้ชมครับ น้องหนูเสื้อเหลืองคนนี้จะเตะลูกบอลเข้าประตูหรือไม่เขากำลังวอร์มกำลังวิดพื้นวิดเข้าไปเตรียมตัวเล็งมองมองดู เล็งประตูแล้วครับเตรียมตัวนกหวีดกำลังจะเป่าแล้ว เอาละครับเข้าไปแล้วครับ
ไอ้ลูกเวนมันนี่มึงจะหนีไปไหน
คุณผู้ชมครับสังเกตเห็นอะไรไหมครับ
ทำไมมันดูดไม่ขึ้นวะ
เหมือนพี่แกจะเชียร์บอลอย่างเมามันมากนะครับ
เฮ้ยยิงเข้าไปสิ
ดูสิครับตั้งหน้าตั้งตาเชียร์อย่างเดียว
ทำไมมันดูดไม่ขึ้นวะไม่นมยี่ห้ออะไรวะไม่เห็นอร่อยเลยมั้ย
พี่ ตอนเด็กๆไม่เคยดูดนมเหรอพี่
ดูดข้างใต้แล้วรสชาติแปลมแปลม ดูดไม่ขึ้นแดกแม่งเลย อร่อย เอ้าก็บอกให้ยิงเข้าไปสิเว้ย
เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับการฝึกพากย์ EP 2 ของผมถ้าท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกด Like แชร์ Subscribe ช่อง TKJKYT Channel เอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ